สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับช่องณัฐกิจนาสันเทียนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องเสียง Live Soundbar วี แปด ครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่องเสียง soundbar นะครับผม วี แปด อันนี้ก็ตัวปรับมันครับผม ปุ่มที่สองก็คือปุ่ม ปุ่ม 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 ปุ่มอะไรวะ ปุ่ม อี ซี เอช โอ นะครับผม อันนี้ปุ่มเสียงแหลม เสียงบาส เสียง record ก็ได้ครับผม music เปิดเพลงก็ได้ อันนี้ตัวเร่งเพลงนะครับผม อันนี้ตัว Intro อันนี้ตัว Mini Band Quiz Band อันนี้ก็เป็นปรับเป็นเสียงการ์ตูนเสียงอะไรได้หมดนะครับผม อันนี้ก็ Intistation ครับผม อันนี้ Shock Shock Wave เอ็ม ซี นี่ก็คือปรับเสียงไมค์เล่นเป็นคาราโอเกะได้นะครับผม อันนี้ Doggy เชียร์ อันนี้เล่นเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผม ก็มีเชียร์ อีลัมรัส กัน เอช พี ดี บูท คิส ลักคลิป เพย์สเตชัน เพย์อัสเตชัน นะครับผม อันนี้คิส ซาวหนึ่ง ซาวสอง ครับผม อันนี้ก็เป็นปุ่ม power ครับผม อันนี้ อันนี้ก็เป็นปุ่ม power ปิดเปิดที่ไฟแบบๆนี่จะมาดูพอร์ตด้านหลังกันนะครับทุกคน อันนี้พอร์ตไมค์ อันนี้พอร์ตไมค์ อันนี้พอร์ตไมค์เล็ก อันนี้พอร์ต อันนี้พอร์ตเสียบกับลำโพง อันนี้พอร์ตเสียบกับลำโพงนะครับผม อันนี้ช่องชาร์จนี่ก็ให้ถึงหนึ่ง ช่องชาร์จนี่ก็ให้ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่พอร์ตนะครับผม อันนี้เพจมันนะครับผม เพจเครื่อง มินิเอฟเฟก วี แปด and วี แปด Plus นะครับผม แค่นี้ แค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย อันนี้ก็แถมไมค์มาให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม